ค่ะ สวัสดียามเช้านะคะทุกคน วันนี้หนูแหม่มจะพาทุกคนเข้าครัวอีกแล้วนะคะ จะเป็นเมนูอะไรนั้น เราไปดูด้วยกันนะคะ ทุกคน ไปดูด้วยกันนะคะ อย่าลืมดูให้จบด้วยนะ เราจะมาเตรียมวัตถุดิบกันก่อนเลยค่ะ วันนี้หนูแหม่มจะพาทุกคนมาทำเป็นเมนูไข่เจียวดอกอัญชันทรงเครื่องนะคะ ทุกคน ส่วนผสมที่หนูแหม่มทำนั่นก็จะเป็นดอกอัญชันเลยค่ะ แล้วก็จะมีพริกค่ะ พริกชี้ฟ้าสีแดงนะคะ ซอยแล้วก็หอมซอยนะคะ ทุกคน แล้วทีเด็ดของเรานั่นก็คือไข่ค่ะ ตอกไข่ลงไปเลยนะคะ ทุกคน มันจะพาทุกคนทำกับข้าวยามเช้าๆกินนะคะ ตอกไข่ลงไปเลยจ้า วันนี้จะมีเสียงรบกวนเนาะ ก็เสียงรถเครื่องจากข้างบ้านค่ะ เขาทำอะไรของเขาก็ไม่รู้ ไข่ไก่ค่ะ ใส่ลงไป4ฟองเลย ใส่ส่วนผสมลงไป นี่ก็คือพริกชี้ฟ้า นะคะ ใส่ลงไปเลยจ้า คนส่วนผสมก่อนนะจ๊ะทุกคน กับข้าวยามเช้าง่ายๆ แต่ว่าอร่อยมากๆนะคะ ทุกคน มีประโยชน์ด้วย ไข่มีประโยชน์ ไข่มีประโยชน์มากๆเลยค่ะ พาทุกคนมาทำกับข้าวกินด้วยกันนะคะ ทุกคน เดี๋ยวหนูแหม่มขอใส่เครื่องปรุงเพิ่มนะจ๊ะ ปรุงรสลงไปค่ะ ใส่ผงปรุงรสเสร็จแล้ว แล้วก็คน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  แล้วก็ใส่หอมนะคะ หอมซอยลงไปเลยจ้า ใส่มะนาวด้วยนะ จะได้มีความ ตัดความเลี่ยนเนาะ ใส่มะนาวด้วยค่ะ เพื่อตัดความเลี่ยนนะคะ ใส่มะนาวลงไปค่ะ หลังจากนั้นก็คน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 อีกรอบนะคะ เพื่อที่จะให้ส่วนผสมทุกอย่างมันเข้ากันดีนะคะ เดี๋ยวอีกอย่างหนึ่งนะคะ เดี๋ยวหนูแหม่มจะให้ทุกคนดู มาใส่ แป้งอเนกประสงค์นะคะ แป้งสาลีอเนกประสงค์เพื่อให้มันกรอบฟูนะคะ ทุกคน ใส่แป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ ประมาณ1ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็คนค่ะ คนไปเลย คนตุ๊ดๆๆๆให้แป้งสาลีมันเข้ากันกับตัว ไข่นะคะ วันนี้เราจะทำเป็นเมนูไข่เจียวทรงเครื่องใส่ดอกอัญชันหอมๆ อร่อยอร่อยนะคะทุกคน จนกว่า แป้งสาลีอเนกประสงค์ของเรามันจะ ละลายนะคะ ถ้าตามจริงใครจะเอาผสมในน้ำต่างหากก็ได้นะ แต่ว่าหนูแหม่มรีบค่ะ เพราะว่าวันนี้ก็มันเริ่มสายแล้วค่ะทุกคน ก็ต้องใช้แรงคนค่ะ คนให้มันเข้ากันดี แบบนี้เลย คนเยอะๆมันจะได้ขึ้นฟูด้วยค่ะ ยิ่งคนได้ที่เท่าไหร่มันก็ยิ่งเกิดการขึ้นฟูมากขึ้นเท่านั้นนะคะ เข้ากันเรียบร้อย เข้าที่เรียบร้อย เราก็จะเอาไปทอดค่ะทุกคน ปักไปทอดด้วยกันนะจ๊ะ จุดไฟ ตั้งกระทะนะคะ ใช้ไฟอ่อนนะคะ หลังจากนั้นใส่น้ำมันลงไปเลยค่ะ เมื่อกระทะมันร้อนแล้ว เราก็จะมาใส่น้ำมันลงไปเลยจ้า ลงไปเลย เราจะใช้เป็นถาดหลุมนะจ๊ะวันนี้ ชอบเมนูไข่ยกมือขึ้นด้วยค่ะ น้ำมันเริ่มร้อนแล้ว ใส่ดอกอัญชันลงไปเลยจ้า ชอบเยอะก็ใส่เยอะนะคะ ชอบน้อยก็ใส่น้อยนะจ๊ะทุกคน ใส่ดอกอัญชันลงไปเลยจ้า หลังจากนั้นก็เอาไข่มาใส่ค่ะ เทไข่ใส่ลงไปเลย ให้มันเต็มถาดไปเลย เปิดไฟอ่อนๆนะจ๊ะทุกคนทีนี้ อย่าเปิดไฟแรงนะ ไม่งั้นมันจะไหม้ได้ค่ะทุกคน แล้วหลังจากนั้นมันก็จะมาใช้ฝาคลุมไว้เพื่อให้มันอบไปให้มันได้ที่นะคะ ทุกคน อบไปได้ที่สักพักหนึ่ง แล้วเราค่อยกลับด้านนะคะ ได้ที่แล้วค่ะทุกคน หนูแหม่มจะมากลับด้านดูนะว่ามันจะเป็นยังไงนะ มันจะเป็นลักษณะยังไง มันจะไหม้หรือเปล่านะคะ ทุกคน เดี๋ยวขอกลับด้านดูก่อนนะคะ ทุกคน เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะหนาพอสมควรนะ โอ้โห เกือบแล้วเรา เกือบแล้วเราทุกคน เกือบแล้วเรา เกือบจะได้กินแบบไหม้ๆแล้วค่ะทุกคน <laughs> แต่ก็ยังดีค่ะ ยังดีอยู่ค่ะ ยังได้อยู่นะคะ ทุกคน นี่เห็นไหม ขนาดว่าเผลอแป๊บเดียวเองค่ะ ไฟอ่อนนะเนี่ย ถ้าไฟแบบแรงนะ โห ไม่ได้เลยนะทุกคนนะ ถ้าไฟแบบแรงนี่ไม่ได้เลยนะทุกคน นี่ค่ะ โอ้โห อันนี้ที่มันเป็นรอยๆนี่ก็คือมันค่อนข้างที่จะมีดอกอัญชันนะคะ แล้วก็มันก็มีรอยไหม้นิดหน่อย ไม่เป็นไร อย่างนี้ก็ยังกำลังอร่อยเลยค่ะทุกคนเอ้ย หอมมาก คือตอนนี้คือหอมมากค่ะทุกคนเอ้ย อยากให้ทุกคนได้ชิม อยากให้ทุกคนได้ลอง อยากให้ทุกคนได้สัมผัสด้วยกันว่ากลิ่นนี้หอมตลบอบอวนมากๆเลยค่ะทุกคน เมนูนี้นะ รังสรรค์โดยฝีมือของหนูแหม่มเอง แล้วก็เก็บดอกอัญชันสดๆจากสวนมาทำเองเลยนะ ไม่ได้มีสารพิษหรือสารเคมีใดๆค่ะทุกคนเอ้ย แบบว่าหอมมาก หอมสุดๆ ไม่น่าอบไว้แบบ แล้วก็เผลอแวบนึง <laughs> มันก็เลยได้มีแบบ เอาแบบไหม้ๆอยู่เลย <laughs> ทุกคนเห็นไหมหน้าตาเป็นยังไง น่ากินไหมคะทุกคน น่ากินไหมคะ ถ้าน่ากินกดหนึ่งมาค่ะ ใครชอบเมนูนี้กดหนึ่งมานะคะทุกคน หนูแหม่มจะพาทุกคนทำไข่เจียวทรงเครื่องใส่ดอกอัญชันหอมๆหอมๆมาให้ทุกคนได้ชิมได้ลิ้มลองกันยามเช้าๆนะจ๊ะ มีไหมดอกอัญชันแบบเยอะ ดอกอัญชันแบบเยอะเลย ไข่เจียวดอกอัญชันหอมๆ ไข่เจียวดอกอัญชันหอมๆ ใครชื่นชอบยกมือขึ้นเลยค่ะ ใครชื่นชอบเอาถ้วยเอาจานมารองเลยค่ะ วันนี้จะทำให้กินแบบจุๆเลยค่ะทุกคนเอ้ย มันอร่อยหอมฟุ้งขนาดนี้ ใครจะอดทนไหว ใครจะอดใจไหวเนาะ น่ากินสุดๆไปเลย เดี๋ยวรอให้มันสุกอีกด้านนึงนะคะทุกคน แล้วเราจะตักขึ้นใส่จานพักไว้นะคะ ให้มันแบบว่ากินกับข้าวสวยนี่มันฟินสุดๆเลยค่ะ เป็นยังไง ขอดูด้านนี้ซิสักนิดนึง โอ้โห ได้ละ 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 ได้ละนะคะ ได้แล้ว ได้แล้วนะคะ โอ้โห อันนี้ยิ่งสวยเลยอะ อันนี้สิ อันนี้สิ โอ้โห อันนี้ก็สวย แบบว่าดอกอัญชันแบบเยอะมาก จุใจเลยค่ะทุกคน ใครที่ชื่นชอบดอกไม้นะคะ ใครที่ชื่นชอบผักดอกไม้นี่ อย่าลืมนะคะ ดอกอัญชันเป็นเมนูที่เป็นทางเลือกที่ดีมากค่ะ บำรุงสายตา แล้วก็ชะลอความแก่ก่อนวัยนะคะทุกคน ทำให้แบบผิวพรรณดีนะคะ เส้นผมดกดำด้วยนะคะทุกคน นอกจากจะเป็นดอกไม้ที่สวยงามแล้ว ยังเป็นสมุนไพรที่ดี แล้วก็เป็นพืชผักที่มองข้ามไม่ได้เลยนะคะทุกคน เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน หนูแหม่มจะปิดแก๊สแล้วค่ะ เพื่อที่จะตักยกขึ้นใส่จานนะคะทุกคนนะคะ เราจะมาตักใส่จานกันเลยจ้า หลังจากที่เราปิดแก๊สเรียบร้อยแล้วเนาะ นี่ ฟินสุดๆ กับดอกอัญชันสวยๆ สีม่วงสวยงาม วันนี้ก็เป็นวันที่ 13 นะคะ วันรำลึกถึงพ่อหลวงของเราเนาะ วันนี้หนูแหม่มจะเอาไปทำบุญที่วัดด้วยค่ะ เพื่อที่จะไปทำบุญยามเช้าๆ เพื่อเป็นสิริมงคลให้แก่ครอบครัวของเรา แล้วก็เป็นวันรำลึกถึงพ่อหลวงของเราที่จากไปนะคะ ได้ 9 ปีแล้วเนาะ ไม่รู้เป็นยังไงบ้าง อยู่บนสรวงสวรรค์เป็นยังไงก็ไม่รู้ มีความสุขหรือเปล่า เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน เมนูกับข้าวของเราเช้านี้ แบ่งไปทำบุญที่วัดด้วย แล้วก็เป็นเมนูที่ทำง่ายแล้วก็อร่อย อย่าลืมนะคะ ใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้หนูแหม่มด้วยนะคะ นี่ค่ะ น่ากินมากๆเลย เรียบร้อย หอมมากๆเลยค่ะ เมนูกับข้าวยามเช้า ง่ายๆ แต่ก็อร่อย มาลองทำดูนะคะ เมนูไข่เจียวทรงเครื่องใส่ดอกอัญชัน หอมๆ หอมๆ ให้ทุกคนได้ลิ้มลองได้ชิมด้วยกันนะคะ เป็นเมนูที่ชื่นใจ มีประโยชน์สุดๆ แล้วก็สรรพคุณดีมากๆ ดอกอัญชันก็มีประโยชน์ ไข่ก็มีประโยชน์ ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแล้วมีประโยชน์ ให้โปรตีน แล้วก็ให้คุณค่าทางอาหาร และโภชนาการที่ดีนะคะ อย่าลืมใครชื่นชอบทำตามได้ และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้หนูแหม่มในการทำคลิปต่อๆไปนะคะทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ก็บ๊ายบาย ขอไปกินข้าวก่อนนะคะ จุ๊บๆ หอมมาก หอมสุดๆเลยค่ะ